ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับ ตอนนี้ เราเห็นรถตาแล้วนะครับ รถคุณตาชาญมาทำอะไรเอ่ยวันนี้นะครับ
ตามมาคุยเล่นกับหมอหนุ่ม
เดี๋ยวเข้าไปคุยกับคุณตาดูเนาะ ตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้คุณตาจะมานวดเหรอครับ
ใช่มันดูกล้วยแล้วก็มันติดอยู่ตรงไหล่เนี่ยตรงไห้ล่
<laughs> โอ
หายแล้วหายแล้ว
มันติดอยู่ตรงไหล่
เป็นไง
หายัง
คุณตาบอกจะเป็นคิวต่อไปนะครับให้หมอหนุ่มจัดนะครับ
หายัง ยกแขนตึงๆ นี่เป็นการสอนนวดนะ
ได้ยินไหม เป็นไง
ดังกึกเลย
เออ
โอ้ลั่นได้ยินเสียงเลยอ่ะ
เออลั่นกึกเลยแหละ
โอ้เป็นไง
หายยังทีเนี้ย
หายแล้วหายแล้ว
อะไรอะไรมาหนุ่ม
เส้นหายตึงแล้วคลายแล้ว โอเคไหม
อ๋อตามมาหาหมอ ตาไม่สบายหรือมาหาหมอเหรอคะ
โล่งไหม
นี่แขน
ตาจะให้หมอหนุ่มจัดให้
เงาแขนเนี่ยเงา
อ๋อ
ตา
ให้หมอหนุ่มจัดให้นะ
แขนตาไม่สบาย
นะครับ
เอาเลย
ตาเป็นลายต่อไปครับ
แขนไม่สบายนะคะ
ชาเป็นไรต่อไป
แขน
เออหมอหนุ่มสอน
หมอหนุ่ม
รักษาสุขภาพนะคะ
โอ้ หมอหนุ่มคนจับเส้นทำบุญให้กับ
ขนาดคอนี่เนี่ยไม่กล้ายังให้หมอหนุ่มดึงเลยอ่ะไม่เห็นคลิปที่ไปดึงให้รักษาให้หนูนาน่ะดึงเอาเชือกเอาผ้าเขา
คนนะ
ดึง
หมอหนุ่มจะ
เนี่ยมันเป็นมันล้างอยู่ตรงต้นคอเนี่ย
รักษาสุขภาพตานะคะ
นี่ตารักษามาหลายอย่างทั้งหลัง ทั้งขาทั้งแก้มก้นนะหลักเม็ด
ดีขึ้นดีขึ้นเลยใช่ไหมครับตา
แก้มก้นนะ ก็ดีขึ้นนะ
ตาเป็นอย่างนี้เนาะ
โอ้
เออ
มาซ้ำอีกทีหนึ่งเนาะให้มันเป็นปกติ
เดี๋ยวมัน ตาผมจับปุ๊บตามันวิ่งขึ้นหัว ลงข้อศอกลงหลังตาบอกผมเนอะถ้าไม่ไหวตาต้องบอกผมเลยนะ
ครับ
ไม่ไหวนี่แสดงว่าหนักนะ คือเคสหนักเลยนะ
เนี่ยตาได้ยินเส้นไหม
ตานั่งตรงๆอย่าบิดตัวนั่งหันหน้าขามาทางนี้
เส้นนี้นะเป็นก้อนใหญ่ๆเลยอยู่ในไหปลาร้าพร้อมไหมครับ หนึ่งสองปึ๊บอันนี้วิ่งไปไหนครับ
เออ
วิ่งไปไหนครับ
วิ่งศอก
ใส่นี่มันจะได้ไม่เสียงเพราะเสียงไม่เพราะของเจ้า
วิ่งข้อศอกกันเด้อ อันนี้วิ่งไปไหนแล้ว
เดี๋ยว
ตามมาเดี๋ยวก่อน ตามมาโอ้ย
โอ้โห
เมื่อกี้วิ่งข้อศอกนะครับ
เอามา
ใช่
นี่ของค่อยเนี่ย
วิ่งสะดอกเลย
ของค่อยก็มี
พร้อมไหมครับ
พร้อม
นี่ เส้นนี้
ตายครับ
อันนี้ไปไหนครับ อันนี้วิ่งไปไหนครับ
วิ่งขึ้นสมอง
สมองนะเมื่อกี้ไปสองนะไปสมองนะ1
ไม่ใส่
2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 9 20
ใส่มันเสียงไม่เพราะ เสียงแตกมากเลยของเจ้าไม่เพราะหนวกหู
เมื่อกี้ไปแขนนะอันนี้ไปสมองเนาะ
หนวกหูไม่ชวนฟัง
ที่หมอหนุ่มบอกถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง
นั่นแหละครับแค่ปลายนิ้วมือ
นี่
ฝรั่งขอซื้อมือ5
นี่
ล้านนะครับฝั่งนี้ผมพูดจริงๆนะ ครั้งนี้อีก5 ล้านผมบอกผมไม่ขายทำไมถึงไม่ขายเขาบอกรอหมอหนุ่มตายเขาจะเอาร่างไปเอามือไปโชว์คือผมรักษามา29 ปีแล้วฝรั่งเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบ เขาเรียกอะไรนะแปลกพิสดาร
เออพิจารณาพิจารณา
ใช่
ชอบแปลกๆฝรั่ง
อาจารย์
เขาขอซื้อมือผมจริงๆนะเวลาผมเสียชีวิตอ่ะเขาจะเอาไปดอง เพราะว่าผมมีเครื่องหมายกากบาทตรงนี้แล้วผมรักษาคนมาเยอะแยะแล้วเขา
ไหนไหนดูสิ
มันจะอยู่ตรงกลางตรงนี้เป็นเครื่องหมายกากบาทถ้าเข้าไปดูมันจะเห็นไง ตรงนี้
ไหนหมอนม
แล้วผมก็จะเริ่มจางจางไปเรื่อยๆเมื่อก่อนมันจะมีตรงกลาง
ไหนเอาดูดู
แต่ก่อนมี
จะเป็นเครื่องหมายกากบาท
แต่รักษาคนแล้ว
โอ้
ไปทางโน้นสิคะ
อะไรอะไรพูด
มา
โอ้บัง
เต็มเอาตูดเต็มจอเลย
ตาพร้อมไหมข้างนี้มั้งนะ
พร้อม พร้อม
พร้อมไหมครับ
พร้อม
หนึ่งสองฮึบ อันนี้ไปไหนครับ อันไหนครับตาพูดไปออกแล้ว
เอ้ยมือลงมันลงมาตะกะแลละ
จักรแลนะจักรแลแล้วแป๊บหนึ่งนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 9 20
อ้าว โอ้ย
ตาไหวไหมเนาะ
ไหว ไหวอยากหายไหว
ครับ
นี่มันติดอยู่ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้นะ
สะบัดขวา
ใช่
นี่นะได้ยินไหมครับ
อืม
นี่ครับ
อืม
นี่ครับพร้อมมาตาผมจะลงของก็ได้
พอ เอาเลย ลงของเลย
ลงของเลยนะครับ อันนี้โดนไหมครับตา ขึ้นไปหน่อยไหม อันนี้โดนไหมครับ
ยัง
อย่างนั้นเอาไปลึกๆนะกระดูกนะ
เอ้ยโดนแล้ว
โดนไหมครับ โดนนะผมจะลงแรงนะ
เอ้ย ครับ เอ้ย
ปึ๊บตาไหวไหม
เอ้ย โอ้
เป็นไงครับตา
หายใจก่อน
ใจก่อน
หายใจไม่ทั่วท้องเลยว่ะ
มันต้องกั้นหายใจเนาะกดอย่างเงี้ยไม่กั้นไม่ได้หรอก
ใช่ใช่ นี่มัน เออเอ็นคออยู่
ตามือทิ้งหัวครับ
ครับ
อย่างเงี้ยตา อาจจะมานะ
ตาหน้าตรงๆเออนั่นแหละโอ้วันนี้ตานุ่งเกงวัยรุ่นเลยนะ
ทำนิดเดียวนะเพราะตาอายุเยอะแล้ว
ฮะ
นุ่งเกงวัยรุ่นเลยนะวันนี้
เดียวพอ
ของลูกสาว
ได้ยินไหม
โอ้ดังกึกเลย
ได้ยินได้ยิน
พอเอามือลงตา เป็นไง
สบายแล้ว
สบายแล้วนะมันหลุดแล้วมันดีดเอาแล้ว
ดีแล้วสบาย
แนะนำเหมือนนั้นวัยรุ่นเลย ได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
ไม่รู้คนนอกได้ยินหรือเปล่า
ได้ยิน
ได้ยิน
ก็มันดีดเอามันเป็นอย่างเงี้ยมันอยู่ในไหล่เราอ่ะพอเราดึงปุ๊บมันดีดออกเลย
อืม
พอมันหายมันหายช้ำตรงนี้แล้วมันหายมันหายแล้วมันจะหายไปเรื่อยๆ
ครับ ครับผม วันวันหนึ่งถ้าลูกค้ามาจริง50-60 คนผมต้องรีบทำรีบทำรีบทำเคลียร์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 ไงแต่ถ้าคนชั่วโมงรับรอง2-3 วันก็คงไม่หมดแน่
เออเห็นยูทูบตรงนี้มาส่องหน่อย
เคลียร์แต่ละคนต้องเคลียร์ไวๆทั่วร่างกาย
ใส่หน้ากาก
อ้าว
เป็นไงบ้างคะตาห
ไงตา
มี
ลังนวดแล้วเป็นไงบ้างคะตา
เออหลังนวดแล้วนานหลังนวดแล้วก็จะดีเลย อ้าวตาก็อยากทำบุญกับหมอหนุ่มนะ
อ๋อไม่เอาครับตาไม่อะไรผมรักษาฟรีอยู่แล้วครับ
นะ
ครับ
โอ้
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะคงต้องจบเพียงนี้ก่อนเนาะ
ฟรีฟรี ฟรีบ่อย